มันมาดูถูกทำไมเราอยู่ประเทศไทยคุณจะมาดูถูกแล้วอย่าไปชื่นชมเหี้ยเอ้ยมึงชื่นชมเขามึงชื่นชม เขมรยิ่งใหญ่มึงก็โอนสัญชาติไปเป็นเขมรไปอยู่เขมรทำมาหาแดกที่เขมรนู้น นะครับ นะ มาเนี่ย ไออยากจะไปเป็นสัญชาติอเมริกันเขาคงหุ่นอย่างมึงเขาคงไม่ให้ไปละมั้งมาเนี่ยนะครับ มันต้องมีหลักเกณฑ์นะต้องไปทำงานกี่ปี นะครับทำงานกี่ปีหรือต้องไปมีเมีย ฝรั่ง นะครับต้องได้กรีนการ์ดก่อนอะไรก่อนนะครับมา แม่ผมภูมิใจในความเป็นคนไทยผมนะครับเพราะนั้นนี่ไม่ต้องมาเสือกกับผม นะครับ ไม่ต้องมาเสือกนะครับ ผมไม่ลดตัวลงไป ทะเลาะกับเขาครับคือ เราเป็นแม่ทัพขุนศึกเนี่ยอย่าไปลดตัวลงไป ทะเลาะกับทหารเลว นะครับ เสือเป็นเสืออย่าไปกัดกับหมานะครับแต่ถ้ามันรำคาญมากๆเราก็ส่งเสือไปกัดหมา นะฮะ ทางคนคนเดินครับไม่ใช่ทางเสือเสือเดินทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ นะครับ ฝรั่งเมื่อปีสองสองนะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองผมเป็นตำรวจใหม่ๆนะครับเพื่อนผมเนี่ย ไอ เป็นตำรวจกองปราบ นะครับแล้วมาทำหน้าที่ท่องตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ตอนนั้นเราก็เริ่มจะตั้งตำรวจท่องเที่ยวโดยใช้กอง กองเจ็ดปราบยาเสพติดมั้ง เป็นกองอะไรไม่รู้กองแปดมั้งครับตั้งหน่วยนะครับตั้งหน่วย ตำรวจท่องเที่ยวขึ้นนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวขึ้นแล้วฝรั่งมันก็เริ่มมาเที่ยวประเทศไทย นะครับในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็ไปคุยตอนนั้นที่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่เราก็ไปคุย ดูแลมีหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับเพื่อจะนำเงินเข้าประเทศนะครับ มันก็ถามเราในฐานะที่เป็นตำรวจไทยเนี่ยว่าถ้ามันจะเลือกผู้หญิงไทยเป็นเมียเนี่ย ให้ดูอย่างไงให้เลือกอย่างไง ประเพณีอย่างไงนะครับ เราก็จะอธิบายไอ้ฝรั่งว่า ถ้าจะเลือก หญิงเป็นคู่นอนนี่ก็เลือกตามความพอใจคุณแต่ถ้าจะเลือกเป็นคู่ครองเป็นเมียเนี่ยนะครับมันต้องดู ให้ดี สุภาษิตไทยเขาบอกว่าจะดูให้แน่ให้ดูถึงยาย นะครับ แต่สอนมันลำบากเราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับแต่เพื่อนผมเนี่ยเขาจบปริญญาโทที่ฟิลิปปินส์ไอปีพลโกทองเนี่ยนะครับ จบปริญญาโทที่ฟิลิปปินส์ผมก็พูดภาษาไทยไอปีพลแปลให้ฟังว่า จะเลือกผู้หญิงเนี่ย เขาบอกจะดูวัวให้ดูที่หางจะดูนางให้ดูที่แม่จะดูให้แน่ต้องดูถึงยาย แต่ผมบอกว่า ถ้าเลือกผู้หญิงไทยให้เลือกอย่างนี้นะ ขาวเหลืองเปลืองที่นอน ถ้าผิวขาวและออกเหลืองๆนะเปลืองที่นอนคือจะเจ็บจะป่วยนะครับ ขาวเหลืองเปลืองที่นอนขาวบรอนไม่นอนก็เที่ยว ขาวอ้วนไม่ชวนเอาก็ชวนกิน ผอมแห้งไม่แช่งก็ด่าดำแดงแหลงแข็งแรงขยันดำตับเป็ด very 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 good นะครับมีหกประเภทผู้หญิงไทยนะครับ มาไอปีพลก็มีหน้าที่แปลให้ฝรั่งไปนะครับ แต่นี้นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวประเทศไทยมันก็จะรู้จักกันนะครับ เหมือนกับเมื่อก่อนใครอยากจะไปเที่ยวสวีเดนจะไปดูผู้หญิงโป๊โป๊อวบอวบมันก็จะถามกันนะครับไกด์ก็จะบอกนะครับ มันก็บอกว่าถ้ามาเมืองไทยก็ให้ดูผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับ ขาวเหลืองเปลืองที่นอนขาวบรอนไม่ชวนนอนก็ชวนเที่ยวขาวอ้วนไม่ชวนเอาก็ชวนกินผอมแห้งไม่แช่งก็ด่าดำแดงแข็งแรงขยันดำตับเป็ด very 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 good นะฮะ แม่นเชื่อเราครับมันเอาแต่ไอ้ very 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 good นะครับมันเอาดำตับเป็ดอย่างเดียวเลยนะครับมาเนี่ยนะ ต้องตัวดำครับมาเนี่ยต้องดำตับเป็ดเลยนะครับคนไทยก็จะ ไม่ค่อยไปจีบนะครับไอ้ฝรั่งมันชอบ นะครับมันชอบนะ เราเราพูดกันฮะเราก็จะบอกกัน ว่าเฮ้ยแนะนำฝรั่งก็อย่างนี้นะครับ ฝรั่งมันมีปมด้อยนะฝรั่ง มันมาบ้านเราเนี่ย มันต้องมานอนแก้ผ้าอาบแดดนะ นอนผึ่งเลยให้แดดนั่นแล้วผิวมันจะได้เป็นสีแทน นะครับผิวดำหน่อยนะครับ แล้วถ้ามันใส่กางเกงในใส่เสื้อในเนี่ยมันก็น่าเกลียด มันก็เป็นรูปเสื้อในรูปกางเกงในมันเลยต้องแก้ผ้าหงายอาบแดด นอนคว่ำหงายอาบแดดให้ดำไปทั้งตัวเลยมาย้อมผิวเขาเรียกมาย้อมผิวนะครับมา มาย้อมผิว แต่ไอ้ของเราเนี่ย ดำนะ ก็เสือกไปเอาครีมอะไรมาทาก็ไม่รู้นะครับ เพื่อจะให้ขาว เราเป็นยังไงก็อย่างนั้นเลยครับมันจะเกิดมาดำมาแดงมาด่างอะไรก็ เอา นะครับ ขาวเหลืองเปลืองที่นอน ใช่ป่วยแม่นประจำเลยพวกขาวเหลืองเนี่ยนะครับขาวเหลืองเปลืองที่นอนเนี่ยนะครับ <laughs> ไอ้ขาวอ้วนนี่มันไม่ชวนกินอย่างเดียวมาเนี่ยนะครับ ดำแดงแข็งแรงขยันครับดำแดงแข็งแรงขยันนะฮะมา ถ้า ไอ้ขาวเหลืองขาวบอลเนี่ยนะ ขวดน้ำเนี่ยยังเปิดไม่ได้เลย นะครับขวดน้ำยังเปิดไม่ได้เลยนะใครไปมีเมียไอ้ ขาวเหลืองขาวบอลเนี่ยนะเปิดน้ำยังไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าไปเจอดำแดงเข้าเนี่ยโอ้โห น้ำถัง ยี่สิบลิตรมันแบกขึ้นบ่าเลยพับเลยนะครับหิ้วสองถังเลยนะฮะ มา เออใช่ต่อหน้าเราอะแม่นเปิดขวดน้ำยังไม่ได้เลยนะครับ <laughs> รับหลังก็ยกตู้เย็นขยับตู้เย็นได้เลย แก๊ง เดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อเขมร เข้ามาขุด ผมว่าไอ้กรณีที่ขุดสนามเพาะช่องโอบกนี่นะครับ อย่างนี้ครับโดยนิสัยทหารแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชาฝ่ายเขมร ยกกำลังมาให้มาดูแลพื้นที่ตรงนั้น สิ่งแรกเราจะไปตั้งฐานเนี่ย มันจะขุดสนามเพาะก่อนครับจะขุดคูเลตสนามเพาะกันเข้าไว้ครับ มานะฮะ ขุดคูเลตสนามเพาะเข้าไว้ นะครับ แล้ว ไทยเรารู้ก็บอกเฮ้ยคุณมาทำอย่างนี้ไม่ได้เฮียเดี๋ยวกูระแวงนะครับ ที่จริงขุดก็ขุดไปเถอะครับมาเนี่ยมันเตรียมจะปะทะไอ้นี่ปะทะกันด้วยปืนเล็กกล นะครับ ป้องกันตัวป้องกันตัวนะครับ เหมือนเราเป็นชุด คุ้มครองตำบลเนี่ยแค่เป็นชุดชกตเข้าไปก็ต้องขุดสนามเพาะ ตำรวจทหารไปตั้งฐานตั้งอะไรต้องขุดสนามเพาะ อย่าไปตกใจเลยครับมาเนี่ยแต่แม่ทัพภาคที่สองคนนี้ผมดูแล้วสายตาเอาเรื่อง สายตาเอาเรื่องแม่ทัพภาคที่สองคนนี้นะ